โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านแล้วชุดอยู่กับ Audio Interface ใหม่ผมนี่เองนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน Audio Interface ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเก่าที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ ที่ซื้อตอน ตั้งแต่ตอนผมขึ้นปี1ครับ ตอนนี้ผมจบปี3เทอม1แล้ว เอ้าเพิ่งรู้มีข้างล่างด้วย ตั้งแต่ใช้มาผมไม่เห็นเลยนะ มีตรงนี้ด้วยครับ ซึ่งตัวนี้ก็ซื้อที่ Music Arm นี่เองนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นี้ก็ซื้อร้านเดียวกันเลยนะ นี่ถ้าอันเนี้ยผมซื้อที่ฟิล ซื้อ Walk in ที่ฟิลเลย ส่วนนี้ซื้อใน Lazada นะครับ ก็จะเป็นรุ่นอะไร มาลองแกะกล่องกันดูครับ ซึ่งสาเหตุที่ผม จะเปลี่ยน Audio Interface ใหม่นี้ก็มันถึงเวลาที่ต้องอัปเกรดนะครับ มันถึงเวลาที่ต้องอัปเกรดครับผม อย่างเวลาใช้ mix อะไรเงี้ย เวลาใช้ Output อะไรเงี้ย มันไม่ค่อยจะดีครับ เพราะด้วยตามราคาของมันไงนะ แล้วก็ ขอกราบไหว้ Music Arm ก็เลยที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถถ่ายคลิปได้อย่างสะดวกนะครับ ก็คือ Music Arm เขา ไม่ติดตรงนี้ไง ไม่ติดตรงนี้ ตรงที่อยู่เราตรงนี้นะครับ แต่ไปติดตรงนี้แทน ซึ่งขอกราบไหว้เลยนะ นี่มาแล้วครับ นี่ครับ Interface Focusrite Solo 4 Gen 4 นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ อันนี้ไปเสร็จนะครับ นี่ แล้วก็ตัวกล่องของมัน อยู่นี่ซีลไว้อยู่ นะ ซึ่ง Audio Interface นี้ผมซื้อในโปร 12 12 ดังนี้เองนะ ปกติราคา 5,990 บาท แต่ ลดราคาเหลือ 5,091 บาทนะครับ โอ้แกะยากเอาเรื่อง <laughs> ดูงี้ไปซื้อ Lazada รถเอ้ยไม่ใช่ดิไปซื้อร้านน้ำมันโดยตรงดีกว่า ถ้าจะห่ออย่างนี้นะ โอ้ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีก ยังห่ออีกเหรอ นี่ Focusrite ตัวกล่องแดงนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ยังมีอีกประตู ต้องมาแกะอีก ตายตายตายต้องมาแกะอีกตายแล้วตาย ตายจริงๆ อ่ะตอนนี้ กว่าจะแกะกล่องชั้นนี้ได้ ต้องแกะด้านนี้ครับ นี่ Audio Interface มอยนะครับ เป็น Focusrite Scarlett Solo นะครับอันนี้รุ่น Solo โรสุดนะครับ นี่กล่องสวยงามไหมเนี่ย กล่องเล็กกว่า Audio Interface ตัวเก่าอีกตัวนี้ นะครับ กล่องสวยนะเนี่ย อันนี้คือตัวรุ่นเจนที่ 4 ครับซึ่งไม่รู้เจน 5 มายังนะ แกะแบบนี้เซฟสุดครับ อันนี้คือหลังกล่อง นะครับก็ประมาณ นี้ กรรไกรตัดก็ ปึ๊บ มีประกันหมดเปล่า ว้าว นี่ Welcome to Studio ตัวเก่าไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยออกไงก่อน น่าจะแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ ดึงมาอย่างนี้ อย่างนี้อันนี้พระเอกของเราเอาออกก่อน นะ ส่วนนี้จะเป็น สายเคเบิลต่อเข้าคอมนะครับ ซึ่งมันจะเป็น Type C แล้วนะ ซึ่งตัว interface ตัวเก่าเนี่ยมันได้ใช้หัวแบบ คือเป็นบ้านนะ คือเป็นที่บ้านนะ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือที่อ่านกันทุกคน นะครับ นี่อ่านกันทุกคนแน่นอนคู่มือนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไป เนี่ยซิลตัวพระเอก ไปที่ตรงนี้อุ้ยมีสายกันชื้นด้วย <laughs> โอ้ยทำขาดแล้วประกันจะหมดไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้ติดเทปซะดีเลยประตู แต่ลูกค้าแกะไม่ออกประตู จะมีอีก กรรไกรตัดดีกว่าของมันแพง ทำขาดแล้วยังประกันอีก นี่ แถมสารกันชื้นไว้ด้วย อ๋อมีสายกันชื้นด้วยซึ่งอันเดียวเรากินได้เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวตาย นี่ตัวนี้เลยเอากลับหัวกลับหางมาตู้ นี่ ซึ่งนั่นน่าจะไม่มี XLR ซึ่งไม่ต้องตกใจครับมันจะอยู่ข้างหลังอยู่นี่นะ ซึ่งเป็นแบบ USB Type C แล้วนะ ก็สามารถแบบเสียบ iPad ได้อย่างเงี้ย เสียบ iPad ที่ 2C ได้ นะ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เพิ่มเกณฑ์ลดเกณฑ์ เฮ้ยโอ้โหปุ่ม นุ่มกว่าตัวเก่าอีกตัวเก่านี่คือแบบ ของแก๊งหน่อยนะ แต่ตัวใหม่นี่โอ้โหสุดยอด อันนี้สำหรับหูฟังมอนิเตอร์ อันนี้ output ของมอนิเตอร์นะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะมีแบบเป็นสาย TRS นะแล้วก็มี XLR สำหรับ input 2 นะ ซึ่งไมค์เราจะใช้เป็น input 2 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเซฟเข้าคอมกัน ไหน เทียบกับตัวเก่าหน่อย โอ้โหแตกต่างกันอยู่นะ แตกต่างอยู่นะ ถือว่าแตกต่าง นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่กับที่ ในคอมพิวเตอร์นะครับก็ ผมก็ได้มีการแบบทำ ติดตั้ง driver อะไรที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่มันก็จะมี driver ตรงนี้นะ นี่อันนี้มันจะมีอัปเดตนะ ก็เดี๋ยวค่อยก็ได้ เดี๋ยวค่อยก็ได้ครับ นี่มันก็จะมีแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะ ว่าอยากได้โหมดแอร์ไหน ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบ 48 โวลต์นี่เองนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ Direct อะไรสักอย่างอะซึ่งมันอันนี้ใช้แบบใช้ mute ใช้ solo ผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดตัว interface นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ ซึ่ง เดี๋ยวมันจะมีของแถมนะครับ เดี๋ยวไปที่ของแถมกันเลยเอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ interface ใหม่ผมนี่เองนะครับ นี่มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ มันก็จะมี new product แบบเวลาเราซื้อเพิ่มมาอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบพวก support อะไรด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือเอาไว้โหลดลง driver นะ ตัวนี้คือพวกคู่มือต่างๆนะครับ ส่วน My Software ก็จะมีแบบพวก plugin แถมกันนี่เองนะครับ ก็เราถ้าเกิดเราว่างๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบโหลดได้เลยนะ ซึ่งผมโหลดแค่แบบนิดหน่อยเองเพราะว่าขี้เกียจนะ มันเยอะ มันเยอะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมลืมบอกไปไอ้ที่อัดอยู่เนี่ย ที่อัดหน้าจอตอนเนี้ยก็คือใช้ไมค์จากตัวนี้นี่เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ Pro 2 กันว่าเสียงเป็นยังไง เอาละครับ อันนี้ก็คือเสียงที่อัดมาจากโปรเถาเอ้ย Pro 2 กันนี่เองนะครับ ก็เสียงมันก็เป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ถ้าขึ้นอยู่กับความชอบของทุกคนว่าเสียงมันเป็นยังไงครับ เสียงมันก็เป็นแบบประมาณนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ถ้าทุกคนคิดว่าอะไรไงก็ แล้วแต่ทุกคนที่จะพิจารณาว่าจะซื้อตัวนี้ดีไหมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ เอาละครับสำหรับคลิป Audio Interface ใหม่ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับชอบก็รีบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ถ้ามีมาคอมพิวเตอร์รักคลิปด้วยครับนี้ขอลาไปก่อนครับ บาย